แกงใส่ปลาคอบาดนี่ว้าย <laughs> ของแซ่บ ว้าที่โท หอมๆเลยครับ โอ้โห อดบ่ได้ <laughs> ซีมจากบาก่อน ลงไปเลย แกงใส่ผักชีลาวมานี่ครับ ผักชีลาวหอมๆ โอ้โห อดบ่ได้ <laughs> ซีมจากบาก่อน เอา ของแซ่บอาหารกับข้าวบ้านๆแกงใส่ปลาคอบาดนี่ว้าย <laughs> ของแซ่บ ว้าที่โท หอมๆเลยครับ ของแซ่บอาหารกับข้าวบ้านๆอืม โอ้ยไปครับลงไป แซ่บๆใส่จิ๊กๆหน่อย พี่น้อง <laughs> มาทำแกงปลากินครับ แกงปลาใส่ผักชีลาว ปลาแดกปลาร้าปลาหน้าบ้านเฮาใส่ลงไปนะพี่น้อง โอ้ยมามามา แซ่บแซ่บ เอาเข้าบ้านๆอาหารอีสานเลยพี่น้องอืม หอมไม่ห่วยหอมไม่ห่วย ดอกผักบัว หวานหวาน ผักชีลาวหอมหอม ใส่ลงเข้าไปครับ ปรุง คนให้เขาเบื่อแตก น้ำปลานิดๆ แกงใส่ปลาคอบาดนี่ว้าย <laughs> ของแซ่บ ว้าที่โท หอมๆเลยครับ ใส่ลงเข้าไปครับ ปรุง คนให้เขาเบื่อแตก น้ำปลานิดๆโอ้ย แซ่บเลยนะฮะ กับข้าวกินแรงพี่น้อง แกงปลา ปลาคอปลาคอ ปลานามันเฮาโอ้น้ำเดือดเดือดแล้ว อืม โอ้ยไปครับลงไป แซ่บๆใส่จิ๊กๆหน่อย โอ้ยของแซ่บ กับข้าวบ้านๆ ผงนัว เอ้า ของแซ่บอาหารกับข้าวบ้านๆบ่ต้องคนปลามันสิเปื่อยแห้งหมดพี่น้อง เฮ้ย ผักชีลาวหอมๆ โอ้โห อีกสักครู่อีกสักครู่ อื น่าจะได้ที่แล้วเนี่ย ปลาเริ่มเปื่อยพี่น้อง หอมไม่ห่วยหอมไม่ห่วย ดอกผักบัว หวานหวาน ผักชีลาวหอมหอม แกงใส่ปลาคอบาทนี่ว้าย <laughs> ของแซ่บ ปลาที่โท หอมหอมเลยครับ น่าจะได้ที่แล้วเนี่ย ปลาเริ่มเปื่อย ใส่น้ำเข้าไปครับ ปรุง คนให้เขาเบื่อแตก น้ำปลานิดๆ น่าจะได้ที่แล้วเนี่ย ปลาเริ่มเปื่อยลงไปเลย แกงใส่ผักชีลาวมานี่ครับ ผักชีลาวหอมๆ พี่น้อง <laughs> มาทำแกงปลากินครับ แกงปลาใส่ผักชีลาว ปลาแดกปลาร้าปลาหน้าบ้านเฮาใส่ลงไป แซ่บเลยนะฮะ ใส่น้ำเข้าไปครับ ปรุง คนให้เขาเบื่อแตก น้ำปลานิดๆ เอ้า ของแซ่บอาหารกับข้าวบ้านๆอืม โอ้ยไปครับลงไป แซ่บๆ ใส่จิ๊กๆหน่อย เอ้า ของแซ่บอาหารกับข้าวบ้านๆแกงใส่ปลาคอบาทนี่ว้าย <laughs> ของแซ่บ ปลาที่โท หอมๆเลยครับใส่ผักเลย อันนี้ ผักชีลาวใส่เยอะๆกับ ดอกผักบัว หอมๆกับข้าวกินแลงพี่น้อง แกงปลา ปลาคอปลาคอ ปลานามันเฮาโอ้น้ำเดือดเดือดแล้ว ใส่น้ำเข้าไปครับ ปรุง คนให้เขาเบื่อแตก น้ำปลานิดๆ ใส่น้ำเข้าไปครับ ปรุง คนให้เขาเบื่อแตก น้ำปลานิดๆ อืม โอ้ยไปครับลงไป แซ่บๆ ใส่จิ๊กๆหน่อย เปื่อยพี่น้อง หอมไม่ห่วยหอมไม่ห่วย ดอกผักบัว หวานหวาน ผักชีลาวหอมหอม แกงปลาแกงปลา เอาปิดไปสักก่อน ปลาเริ่มนุ่มๆไปเปื่อยแล้วก็จังสีใส่ผักตืมนะครับผักชีลาวหอมๆ น้ำร้อนๆ ตะไคร้ลงไป พี่น้อง ดอกบัวพร้อม ดอกผักบัว ผักชีลาวกับดอกผักบัว ของแซ่บไปเลยครับ ปลาคอครับปลาคอหน้าปลาคอมันเริ่มเปื่อยเร็ว นี่นะครับ เปื่อยแล้วครับ พี่น้อง <laughs> มาทำแกงปลากินครับ แกงปลาใส่ผักชีลาว ปลาแดกปลาร้าปลาหน้าบ้านเฮาใส่ลงไป น้ำร้อนๆ ตะไคร้ลงไป โอ้โห อดบ่ได้ <laughs> ซีมจากบาก่อน โอ้บ่ต้องคนปลามันสิเปื่อยแห้งหมดพี่น้อง เฮ้ย ผักชีลาวหอมๆ โอ้โห อีกสักครู่อีกสักครู่ อีกไปก่อน ให้พักไปเอา ของแซ่บอาหารกับข้าวบ้านๆ อีกไปก่อน ให้พักไป โอ้แซ่บอีหลี <laughs> หอมหอมหวานหวานดอกบัว ป้าที่โทษ แกงใส่ปลาคอบาทนี่ว้าย <laughs> ของแซ่บ ป้าที่โทษ หอมหอมเลยครับ โอ้แซ่บอีหลี <laughs> หอมหอมหวานหวานดอกบัว ป้าที่โทษ ใส่น้ำเข้าไปครับ ปรุง คนให้เขาเบื่อแตก น้ำปลานิดๆ น้ำร้อนๆ ตะไคร้ลงไป เปื่อยพี่น้อง หอมไม่ห่วยหอมไม่ห่วย ดอกผักบัว หวานหวาน ผักชีลาวหอมหอม ใส่น้ำเข้าไปครับ ปรุง คนให้เขาเบื่อแตก น้ำปลานิดๆนะพี่น้อง โอ้ยมามามา แซ่บแซ่บ เอาเข้าบ้านๆอาหารอีสาน โอ้โห อดบ่ได้ <laughs> ซีมจากบาก่อน โอ้แกงปลาแกงปลา เอาปิดไฟซะก่อน ปลาเริ่มนุ่มๆไปเปื่อยแล้วก็จังสีใส่ผักตืมนะครับผักชีลาวหอมๆ พี่น้อง ดอกบัวพร้อม ดอกผักบัว ผักชีลาวกับดอกผักบัว ของแซ่บ น่าจะได้ที่แล้วเนี่ย ปลาเริ่มเปื่อย กินไปก่อน ให้พักกับข้าวกินแลงพี่น้อง แกงปลา ปลาคอปลาคอ ปลานามันเฮาโอ้น้ำเดือดเดือดแล้ว อ่า โอ้ยไปครับลงไป แซ่บๆใส่จิ๊กจิ๊กหน่อย โอ้โห กดบ่ได้ <laughs> ซีมจากบาก่อน โอ้ โห กดบ่ได้ <laughs> ซีมจากบาก่อน โอ้ อืม น่าจะได้ที่แล้วเนี่ย ปลาเริ่มเปื่อยบ่ต้องคนปลามันสิเปื่อยแห้งหมดพี่น้อง เฮ้ย ผักชีลาวหอมๆโอ้โห อีกสักครู่อีกสักครู่เปื่อยพี่น้องอืม หอมไม่ห่วยหอมไม่ห่วย ดอกผักบัว หวานหวาน ผักชีลาวหอมหอม โอ้โห กดบ่ได้ <laughs> ซีมจากบาก่อน โอ้บ่ต้องคน